ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 1-7 กันยานะคะ 68 มาดูกันจ้ะว่าเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้เป็นแรนดอมคลิปนะคะทุกคน ไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงแล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มา สัปดาห์นี้ไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็น1ถ้วย 1ถ้วยแต่ประกบด้วย5เหรียญเลย 5เหรียญก็อย่างที่เรารู้ดีอะว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเสียเงิน เสียเงินเสียทองนะคะ เสียตังค์ แป๊บนะ <laughs> มีปัญหากับไฟตลอดเลย เสียเงินเสียทองนะคะ เป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างนี้ อาจจะโดนโกงเรื่องของการเงินการทองหรือเสียสุขภาพนะคะ มีอาการป่วยอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ แต่1ถ้วยเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ 1ถ้วยเป็นสัญลักษณ์แห่งการ เริ่มต้นของชีวิตที่ดีนะคะ เป็นพลังของสายน้ำทั้ง5เนอะ ถ้าตามในตำราเลยเนี่ย 1ถ้วยถือว่าดีมาก จะเป็นความที่ มีโชคดี เข้ามา แต่ ทีเนี้ยที่หมอนิ้งมองอะค่ะ ความโชคดีของคุณมันอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ นั่นหมายความว่า ถ้าคุณได้ความโชคดีมาก้อนหนึ่ง คุณอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องแลกเปลี่ยนไป อย่างเช่น ได้เงินมา แต่คุณต้องเจ็บป่วย คุณได้เงินมา คุณต้องเสียของรัก เสียอะไรไป อะไรประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าทุกขลาภนะคะ หรือตัวเองป่วยอยู่แล้ว เฮ้ย กำลังหาเงินรักษาตัวเองอยู่เลย แล้วพอดีพอดีคุณก็มีโชคตรงนี้เข้ามาสักก้อนหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเอาเงินตรงนี้ไปใช้ในการรักษาตัวเองอยู่ดี ซึ่งมันก็ไม่ได้เอาไปเหมือนกับว่า มันก็ไม่ได้แบบเอาไปให้รางวัลตัวเอง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภนะคะ ทีนี้ เห็นไพ่เดทใช่ไหม เดทเป็น ไพ่ที่หมอนิ้งจะพูดบ่อยมากเลยว่ามันเป็นไพ่ของจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการจบ คุณจะจบในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องอดทนมานาน มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะลุกขึ้นมาทำอะไรให้ตัวเองบ้าง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะทวงความยุติธรรมหรือทวงสิทธิของคุณเองกลับคืนมา ในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ คุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณไม่ได้ทำสิ่งที่ ออกนอกลู่นอกทาง คุณทำตามขั้นตอนวิธีและกระบวนการ ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้จุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ อันนี้คือ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยน การเดินทางนะคะ การย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่ เดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด ประมาณนี้ แต่พอเห็น2ใบนี้ขึ้นมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มองไปไกลถึงการเดินทางไปต่างประเทศ บางคน บางคู่ หรือบางครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศทั้งหมดเลย ก็ได้นะคะ คือเขาเรียกว่าเหมือนสางอะไรใหม่หมดเลย สางชีวิตนี้ใหม่หมดเลย ไม่แน่ตอนนี้คุณอาจจะตกงาน แล้วอาจจะมีการพูดคุยกันจะไปทำงานต่างประเทศจะไปอยู่ต่างประเทศ จะไปหาญาติที่ต่างประเทศ หรือจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออะไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่อาจจะลองได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปตามที่คุณคิดก็ได้นะ เพราะในเมื่อถ้านิ่งอยู่กับที่แล้วเหมือนโดนเอารัดเอาเปรียบมาตลอดนะคะ และคุณไม่เคยทำอะไร ดังใจตัวเองได้เลย ต้องทำตามคนอื่นตลอด ทำเพื่อคนอื่นตลอด ทำเพื่อ support คนอื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยมันเหมือน เป็นจังหวะหนึ่งที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเหมือนกันนะ เหมือนเป็นจุดขาดเป็นเส้นขาดของคุณเลยว่า ฉันไม่เอาแล้วตรงเนี้ย ฉันพอละ ฉันไปแต่ตัวก็ได้ ฉันไม่เอาอะไรเลยก็ได้ แต่เพียงแค่ขอให้ตัวเองไปเจอสิ่งที่ดีๆ ขอให้ตัวเองได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น ไปหาเอาข้างหน้า เพราะชีวิตที่ผ่านมามันลำบากจน ถ้าผ่านความลำบากตรงนี้มาได้อะก็ไม่มีอะไรที่คุณจะผ่านไม่ได้ เนอะ <laughs> นะคะอ่ะ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรือคนเก่าๆ เพื่อนสนิทเก่าๆ เพื่อนที่แบบ โอ้โห เป็นเพื่อนอาจจะนะ อาจจะสมัยแบบประถมอะ นึกหน้าออกไหม เพื่อนสมัยประถมอะค่ะ แต่ก็ยังมีการติดต่อพูดคุยนั่นนู่นนี่กันมาตลอด แต่พอมาถึงณจุดหนึ่งอะ เนี่ยแหละ อาจจะเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณยื่นมือเข้ามาช่วยคุณให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ 9ถ้วยเนี่ย มันคือความลอมชอม มันคือความประนอม มันคือความประนีประนอม มันคืออะไรที่แบบเหมือนเป็นการรอคอยนั่งมอง แบบ ด้วยความ ถ้าเทียบกันอะมันเหมือนมองด้วยความ ไปยังไงดีมายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติพอมาเจอแบบคนที่ให้คำปรึกษาหรือคนที่ให้ความช่วยเหลือปุ๊บเนี่ยคุณจะมีทางทันทีเลย เนี่ยมันจะไปตาม step ของมันเลยค่ะเงินก็ไม่ได้ขาดเงินก็เหมือนมีคือในเรื่องราวครั้งนี้เหมือนเตรียมเงินพร้อมแล้วมีเงินก้นถุงมีเงินสำรองมีเงินในการเดินทางมีเงินในการใช้จ่ายสักระยะหนึ่งแล้วทุกอย่างพร้อมหมดเลยอันนี้คือชีวิต ปกติธรรมดาทั่วๆไปที่ขึ้นทั้ง10ใบนี้ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะทีนี้ถ้าจะมาแตกในเรื่องของคนทำงาน ในสัปดาห์นี้เหมือนทำงานแล้วไม่คุ้มเงินเลยบางคนอาจจะโดนถูกโกงค่าแรงก็ได้ นะ บางคนทำงานไม่ได้เงิน บางคนตกงานมาสักระยะแล้วเงินเดือนยังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีในพ่อค้าแม่ขายคุณรู้สึกว่าการขายของของคุณนะช่วงเนี้ยมันไม่ได้กำไรเลยอะแต่มันมีแต่การลงทุนลงทุนลงทุนแล้วก็ลงทุนนะคะและด้วยความที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้นะในบางธุรกิจในบางคนคุณอาจจะขายดีมาก่อนคุณธุรกิจคุณอาจจะดีมาก่อนหรือธุรกิจคุณอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ๆที่เพิ่งจะเปิดมาได้สักเดือน2เดือนแล้วในช่วงเดือน2เดือนที่คุณเปิดมามันเป็นอะไรที่แมสมากเลยมันเป็นอะไรที่คนนิยมชมชอบมากเลยแต่พอเข้ามาสู่เดือนใหม่อ่ะทำไมมันรู้สึกว่ามัน drop ลง แต่ของคุณสต็อกไปแล้วไง ของสต็อกไปแล้วของวางไปแล้วของสั่งไปแล้วของวางบิลไปแล้วของแบบอะไรไปแล้วแต่ทำไมเฮ้ยทำไมร้านมัน drop วะอะไรอย่างเงี้ย มันจะเจออารมณ์แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องบริหารจัดการขึ้นมาให้ดีเลยแหละนะคะ สำหรับใครที่ตกงานใช่ไหมเมื่อกี้พูดไปแล้วยังสำหรับคนที่ตกงานในการที่คุณจะหางานได้ในสัปดาห์นี้เนี่ยหมอนิ้งมองว่ายากมากค่ะ เพราะเหมือนกับว่า เหมือนจะได้อะแต่เขาก็ค่อนข้างคัดเลือกเหมือนกัน ที่ที่คุณจะไปทำงานเขาคัดเลือกทั้งบุคลิกลักษณะความรู้ การพูดจาการแต่งกายทัศนคติลักษณะนิสัยคือเขาเลือกหมดเลย ส่วนใหญ่ในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าคุณจะไปสมัครงานคุณจะเจอแต่บริษัทประมาณนี้ที่เขาเลือกโดยที่คุณไม่ได้มีโอกาสเลือกเลยนะคะหรือในบางคนอยากจะ สลัดภาพจากการที่เป็นลูกจ้างคนอื่นเขาแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ขอเล็กๆนะ อาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ก่อนก็ได้หรือมีหน้าร้านเล็กๆค่ะหรือลองไปขายตามตลาดนัดดูที่แบบหรือตามถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูก่อนว่า เราจะได้เห็นตลาดด้วยว่าตลาดจริงๆอ่ะเขามีอะไรมาขายบ้างแล้วเราก็ลองไปดูในโลกออนไลน์ว่านะตอนนี้มันมีอะไรที่คนกำลังหาซื้อกันอยู่แล้วคนไม่ค่อยไปหน้าร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถที่จะหาแหล่งแล้วก็นำสินค้าเหล่านี้มาขายได้นะคะ เนอะอันนี้จะอยู่ที่ประมาณนี้ก่อนนะคะแต่ใดๆเลยอ่ะการเงินของคุณเนี่ยจะต้องหมุนแบบเนี่ยเพราะมันขึ้นมาทั้ง2เหรียญแล้วก็5เหรียญมันเป็นการหมุนเงินที่แบบสนุกสนานมากเหมือนกับว่าเดิมพันครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากในการเดิมพัน กับการใช้ชีวิตกับการทำงานกับการลงทุน นะคะอ่ะในช่องทางของตตนะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะส่วนในช่องทางอื่นเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะ จะมาขยายความกันต่อนะคะในเรื่องของการเงินและการงานเนาะอันนี้การเงิน แถวนี้การเงินนะคะแล้วก็แถวนี้เป็นการงานเนาะ คลิปนี้จะขึ้นพร้อมกันเลยค่ะเพราะว่า มันจะลิงก์กันได้ อ่ะในแถวของการเงินไม่เห็นเงินเลยในแถวของการงานก็ไม่เห็นเงินเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินค่อนข้างฝืดเคือง The Tower The Tower นี่ก็เป็นอะไรที่เหมือน ถ้าจะว่าล้มได้ไหมได้พังได้ไหมได้ ไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายได้ไหมได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเหมือนกัน จบ จบไป จะไปไม่รอดใช่ไหม ไม่รอดไปเลย ถ้ามันจะไปได้ก็ให้มันเห็นว่ามันไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ดูอ่ะ1 2 3 4 4ใน5มันมีภาวะอารมณ์ที่รู้สึกว่าการเงินฉันมันหมุนไม่ทันฉันหาเงินไม่ทันฉันรู้สึกว่า ชีวิตเนี้ยมันไปยากนะคะ ธุรกิจมันไปยาก เศรษฐกิจมันไปยาก การลงทุนมันไปยาก อย่างที่บอกว่าบางคนอ่ะลงทุนไปแล้วว่า แล้วทำไมฉันขายไม่ดีวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร 2-3 เดือนแรกอ่ะ สินค้าที่ขายคือมันเป็นแมสหรือมันเป็นอะไรที่คนอยากจะแห่มาดูว่า สมมุติถ้าคุณขายอันเนี้ยอาหารเนี้ยเป็นรสชาติยังไง มันจะเป็นช่วงการเปิดตลาดใหม่ใช่ไหมเดือน2เดือนแรกมันก็จะมีคนที่เข้ามาลองชิมทั้งคนรู้จักทั้งญาติทั้งเพื่อนทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาลอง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 แต่พอลองไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคอ่ะคนกลุ่มนั้นมันจะหายไป เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีมันก็อาจจะมีการจัดโปรเพิ่มขึ้นหรืออะไรเพิ่มขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้ากลับเข้ามาประมาณนั้นก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคนไทยชอบทดลองอะไรใหม่ๆ ถ้าสิ่งนั้นที่มันเป็นสิ่งใหม่แล้วมันไม่ดีจริง ไม่อร่อยจริง ไม่สะอาดจริง ไม่อะไรจริงๆอ่ะมันจะเป็นกระแสแค่แบบสักพักหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้ามันโอเคมันดีอ่ะในระยะยาวๆมันจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการทำงาน ก็ยังมองอยู่เหมือนกันว่าคุณอาจจะตกงาน คุณอาจจะแบบพักในเรื่องของการทำงาน หรือคุณอาจจะกำลังคิดแผน คิดแผนงานใหม่ วางแผนงานใหม่ บางคนก็รู้สึกว่า ขอหยุดอยู่บ้านก่อนได้ไหม หยุดอยู่กับตัวเอง หยุดอยู่กับธรรมชาติ หยุดอยู่กับความคิดตัวเองให้มันตกผลึกก่อนว่า สรุปแล้วฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงดี ฉันจะไปในทิศทางไหนแนวไหนดี ฉันจะกลับไปหางานประจำทำ หรือฉันควรจะเป็น ฟรีแลนซ์ไหม ฉันมีความสามารถอะไรที่เป็นของตัวเองที่สามารถเอามาทำเงินได้ไหม โดยที่ไม่ต้องลงทุนเป็นเงิน อย่างเงี้ย หรือฉันจะเป็นพ่อค้าแม่ขายดีไหม ในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เราจะสามารถขายอะไรแล้วทำกำไรได้หรือเปล่า อย่างของกินของอุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ย ยังไงคนก็ต้องกินต้องใช้ อาจจะลองดูในตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ในช่วง 1-7 กันยาเนี่ยของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยค่ะ หมอนิ้งจะบอกว่ามันจะเป็นทั้ง เขาเรียกว่าความคิดนะคะ มันจะเป็นทั้งความคิดไปด้วย แล้วสถานการณ์เหตุการณ์มันจะดำเนินไปด้วย อย่างเช่น อย่างที่บอกว่า ถ้าอะไรที่มันต้องจบมันก็คือจบ อะไรที่มันต้องเริ่มต้นใหม่ มันก็กำลังจะเริ่ม ประมาณนี้ มันคือมันจะเป็นไปพร้อมๆกันน่ะ มันจะไม่ใช่แค่ว่า นั่งคิดอย่างเดียว แล้วไม่หยิบไม่จับไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่ใช่นะคะ โดยคนวันศุกร์ โดยดวงดาวของคนเกิดวันศุกร์เนี่ย เป็นคนที่เหมือนทำอะไรแบบเนิบๆนับๆช้าๆก็จริงนะ แต่ พอถึงจังหวะที่มันมีอะไรมาประชิดตัว ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าปรับตัวได้ไวมาก ปรับตัวได้เร็วมาก แล้วก็มีความฉลาดในเรื่องของการพลิกแพลงสถานการณ์ อันนี้คือโดยดวงดาวของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เนาะ อันนี้คือจบเรื่องเงินกับเรื่องงานก่อน เราจะไปต่อที่ความรักคนมีคู่ ความรักของคนที่มีคู่ช่วงนี้ เหมือนความรักไม่ค่อยมีความมั่นคง ไม่ค่อยมีความแน่นอน มันคงเหมือนพื้นดวงที่อ่านไปอ่ะ10ใบแรกอ่ะ เหมือนพื้นดวงที่อ่านไปแหละค่ะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะคะ ในเรื่องใดๆก็ตามแม้กระทั่งตอนนี้พอมาเจาะเรื่องความรักความรักก็ไม่มีอะไรแน่นอน มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีเรื่องของ เขาเรียกว่าความอดทนที่มันหมดไปแล้ว หรือความรักที่มันเริ่มจะหมดใจกันไปแล้ว ปรับตัวก็แล้วพูดกันก็แล้วคุยกันก็แล้ว ไม่ว่าจะยังไงมันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ในความรักมันดีขึ้นนะคะในคนโสดรู้สึกว่าตอนนี้ฉันมีความรู้สึกว่าฉันก็อยากจะมีใครสักคนเข้ามานะ แต่เอาจริงๆแล้วนะตอนนี้ด้วยปัญหาชีวิตของตัวเองที่กำลังเจออยู่อะค่ะ คุณก็ยังรู้สึกว่า ฉันก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วถ้าเกิดสมมติว่า มีใครอีกสักคนหนึ่งเข้ามานี่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องดูแลเขาหรือเขาจะมาดูแลฉันอะไรประมาณนี้ ใช่ไหม แต่ทุกคนก็อยากจะได้คนมาดูแลหมดแหละนะคะ หรืออาจจะอยากมีเพื่อนคู่คิดก็ได้ เพราะฉะนั้นทั้งคนโสดและคนมีคู่ของคนเกิดวันศุกร์ในรอบสัปดาห์นี้ คุณจะยังคงแบบมีปัญหาคาราคาซังในเรื่องความรัก โดยเฉพาะคนมีคู่ มันไม่ถึงขั้นกับเลิกลาหย่าร้างนะคะ แต่มันจะเป็นประเด็นปัญหาที่เริ่มสร้างความร้าวฉานขึ้นมานะคะ ส่วนคนโสดก็ยังเป็นความลังเลต่อไปค่ะว่าจะยังไงดีนะคะอ่ะคลิปนี้ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ จบนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะ